ฮัลโหลฮัลโหล สบายดีนะฮะหมู่คู่เมื่อสักครู่ทุกคนก็มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง K My Channel นะฮะ มื้อนี้ก็ บ่ได้มาเฮ็ดกินนี่เนาะแต่ว่า สิมาดีดกีตาร์ มาเล่นกีตาร์หน่อยหนึ่งจักเพลงหนึ่งพอ บ่ยาว <laughs> บ่ยาวเนาะก็ ตอนนี้ก็ ข้าพเจ้าก็อยู่ ห้อง อยู่ในห้อง นี่อันนี้อีเมเฮาเฮ็ดให้เนาะอีเมเฮา ก่อนกะมุแต่งเมื่อก่อนกะมุ เดี๋ยวเฮา มาเข้าเพลงกันเลยเนาะบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาของเฮานะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะฝากเพลงนี้ให้กับใครคนหนึ่งนะฮะ เพลงนี้ก็คือ สุสานความรัก นะฮะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงด้วยกันนะครับ ใครร้องก็ร้องมาได้นะฮะแต่ผมร้องไม่ได้ครับ เพราะอะไร เสียงเพี้ยน <laughs> สิดีดให้ฟังเลยเนาะ สิดีดให้ฟังซื่อ ขึ้นต้นมันก็จะขึ้นต้นก็ เดี๋ยวจะฮ้องขึ้นต้นให้ฟังเนาะ รักใครตายก็ได้แค่นี้ ที่มีแค่เพียงหัวใจ เจ็บช้ำไปมากเพียงใดเธอไม่เคยรู้ สำนี้พอ ไปเลย คนไม่มีหัวใจ ห้องเลยห้องเลย สโลว์เนาะ สุดท้ายแล้วเนาะ ก็แค่นี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยฝากนั้นไป เดี๋ยวค่อยเฮ็ดเป็นคาราโอเกะให้เนาะ แค่นี้นะครับ มุกครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะฮะ